สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับผมนายสตั๊ด ติดแบงค์นะครับ คืนนี้คืนวันจันทร์นะครับ Monday Night มีฟุตบอลลงสนามให้ลุ้นให้เชียร์กันไม่มากนักนะครับ เลือกฟุตบอลลาลีกาสเปนนะครับ เป็นเกมระหว่างแอดบิลเบานะครับ วันนี้จะเปิดบ้านรับการเยือนของเคตาเฟ่ บิลเบานั้นฟอร์มช่วงหลังถือว่าเล่นดีนะครับ เกมนัดล่าสุดนั้นพวกเขาบุกไปเยือนอีบิซ่านะครับ ทีมในเซกุนดาเบนะครับในฟุตบอลถ้วยโกปาเดเรวันนั้นบุกไปเฉือนชนะได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับแต่วันนั้นก็พักตัวหลักไว้หมดนะครับวันนี้จัดทัพใหญ่ลงสนามนะครับในลุกยังเป็นลาอูลกาเซียและก็อินจากี้วิลเลียมนะครับเจอเคตาเฟ่ไม่ง่ายนะครับทีมเยือนเองช่วงหลังก็ถือว่าเล่นได้ดีขึ้นนะครับเกมนัดล่าสุดนั้นชนะโอเอสกาหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับใน ฟุตบอล รายการโคปาเดเรนะครับก่อนหน้านั้นก็ชนะเอลเช่ มาหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับต้องเรียกว่าฟอร์มช่วงนี้ของทีมเยือนเคตาเฟ่ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับวันนี้เรทเปิดมาบิลเบาต่อ ศูนย์จุดสองห้า นะครับผมแนะนำให้ไป เคตาเฟ่นะครับยังเชื่อว่าวันนี้บอลสูสีออกได้ทุกหน้านะครับเชื่อว่าวันนี้เคตาเฟ่ ซึ่งช่วงหลังเริ่มเล่นได้ดีขึ้นนะครับน่าจะบุกมาแบ่งแต้มกับบิลเบาได้นะครับคู่นี้สถิติการเจอกันนะครับไม่ว่าบิลเบานั้นจะไม่เคยแพ้เคตาเฟ่ก็ตามนะครับแต่คู่นี้ส่วนใหญ่หนักเสมอนะครับแต่วันนี้ผมก็เชื่อว่าน่าจะออกเสมอมากที่สุดนะครับรองเคตาเฟ่ไปนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้คืนนี้ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับเจอกับผมนายตั๊ดได้ใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ